बुधं शरणं गच्छ เาดงคาสิริตำบลอุรุเวลาเสนานิคมตั้งอยู่ห่างจากมหาเจดีย์พุทธคยาทางทิศตะวันอ,ออกเฉียงเหนือประมาณ8กิโลเมตร เมื่อขึ้นถึงยอดเขาจะมีวัดลามาธิเบตมีประสงค์สายมหายานอยู่ประจำภายในถ้ำเป็นโพรงตื้นๆยาวประมาณ4เมตรเศษกว้างประมาณ3เมตรสูงประมาณ3เมตรสถานที่แห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นที่พระมหาบุรุษทรงพำนักระหว่างบาเพ็ญทุกขกิริยาคือการทรมานพระองค์อย่างแสนสาหัส แบบอัตะกิลมะฐานุโยกตามความเชื่อของบุคคลสมัยนั้นว่าสามารถหลุดพ้นได้จริงจึงทรงกระทำทุกกรกิริยาด้วยประการทั้งหลายยิ่งกว่าจะมีฤาษีหรือดาบทผู้ใดในอดีตได้บำเพ็ญมาแล้วและในที่สุดทรงอดอาหารจนพระสรีระสูบซีดเศร้าหมองเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกชาวบ้านที่มาเลี้ยงวัวและสัตว์อื่นๆแถบตีนเขา พบปะพระองค์เข้าก็พากันตกใจทักว่าเดิมพระมหาโพธิสัตว์มีรูปงามยิ่งนักแต่บัดนี้ดูผอมคล้ำไปสิ้นหน้าอเนจอนาถนักรวมเป็นเวลาที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างแสนสาหัสถึงหปีจึงรู้ว่าเดินทางผิดเป็นทางตันที่ไม่อาจนำไปสู่ความรู้แจ้งได้ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราช ทรงกระทำนิมิตหมายด้วยการทรงพินทิพสามสายดีถวายพระบรมศาสดาสายหนึ่งตึงนักเมื่อดีดก,ก็ขาดกระเด็นไปอีกสายหนึ่งหย่อนนักเมื่อดีดก,ก็ไม่บรรลือเสียงส่วนอีกสายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนครั้นดีดเข้าก็ส่งเสียงไพเราะเป็นที่เจริญจิตพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นแจ้งว่าทางสายกลางเท่านั้น ที่จะช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นได้จริงและส่งทราบว่าหลักวิชาโบราณของพวกพราหมณ์เป็นของเหลวไหลนั่นคือการทำทุกรกิริยาทรมานตัวต่างๆนานา,นามัชชิมาปฏิบัติเป็นหนทางโพธิญาณโดยแท้จึงควรขบฉันซึ่งพัตทหารบำรุงพระสรีระให้อิ่มหนำเมื่อมีกำลังแล้วจึงเจริญจิตภาวนาได้เมื่อจิตใจสะอาดผ่องใส คิดอะไรก็ปลอดโปร่งเป็นทางถูกต้องด้วยธรรมชาตินั่นเองจากนั้นจึงทรงจับบาทสริดโคจรบินทบาทในคามนิคมดังแต่ก่อนการที่พระองค์กลับมาเสวยพระตหารบำรุงเลี้ยงร่างกายให้มีเรี่ยวแรงเป็นเหตุที่ทำให้ปัญจาวาคัคคีคือนักบวชหคนที่เฝ้าอุปถากพระมหาบุรุษเห็นพระองค์สละเสียซึ่งอุกฤษวิริยะเช่นนั้น เข้าใจว่าส่งสิ้นหนทางตรัสรู้โพธิธรรมหันมาบำเพ็ญตนเป็นคนมากๆในการกินอยู่เสร็จแล้วก็สิ้นศรัทธาเลื่อมใสละทิ้งพระองค์เดินทางไปป่าอิสิปตนะมฤคกทายวันเมื่อปัญจวคีหลิกหนีไปเช่นนั้นทําให้พระองค์ทรงบำเพ็ญพรตเป็นเอกเทศได้จนในที่สุดทรงได้บรรลุพระสัมมาสัมโาพธิญาณณภายใต้ต้น พระสรีมหาโพ,พธ,ธิคยาบ้านนาสุชาดาเนินดินที่มองเห็นแวดล้อมด้วยหมู่บ้านตาลต้นโตมีกองฟางสูงเรียงรายโดยรอบกล่าวกันว่า นั่นคือบ้านของนาสุชาดาทีดากระดุงพีแห่งตำบลอุรุเวลาเสนานิคมผู้ถวายข้าวมันธุปายาตอันประณีตแด่พระมหาบุรุษก่อนการตรัสรู้อยู่ห่างจากฝั่งแม่น้ำเนรัญชราประมาณ200เมตรบริเวณนี้เรียกกันว่าสุชาดากุดีลักษณะเป็นเนินดินขึ้นสูงประมาณ3เมตรมองไกลๆคล้ายสถูปโบราณที่ปรากฏในที่ทั่วไป ากขึ้นถึงฐานบนจะเห็นว่าเป็นลานกว้างมีร่องรอยการขุดค้นหาวัตถุโบราณและมีเศษอิฐหักพังถมพื้นดินอยู่โดยทั่วยืนทอดสายตาตัดผ่านท้องทุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นเขาดมคัสสิริที่มีลักษณะเหมือนหัวช้างพาดงวงอยู่หากยกกล้องส่องไปทางตะวันออกเฉียงใต้จะเห็นต้นอาชาป,ปาละนิโครธ ที่นางได้ถวายข้าวมาัทุปายาตกับพระบรมศาสดาซึ่งเป็นอาหารมื้อที่มีอาน,นิสงส์งมากในการก่อนตรัสรู้ในพุทธประวัติเล่าว่านางสุชาดาเป็นธิดาของคฤริงหาบาดีผู้มั่งคั่งในตำบลน,นั้นได้เคยตั้งปณิธานบูชาเทพารักษ์ครั้งเมื่อย,ยังสาว่า ขอให้ได้สามีที่มีตระกูลเสมอกันและขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชายครั้นนางได้สามีและบุตรชายสมใจนึกจึงคิดจะหุงข้าวมรทุปายาตอันประณีดด้วยเครื่องปรุงทุกประการไปบูงสูงเทภาร,รั์ที่ได้เคยบนบานไว้ดังนั้นในวันขึ้น14ข้ามเดือน6จึงสั่งให้บ่าวไพร่ตระเตรียมทำข้าวปายาตเป็นการใหญ่คันวันที่ทำข้าวปายาต นางอาภาชนะไปลองเรื่องไม่ต้องไปรีดน้ำรวมมวลไหลน,นางก็มาเที่ยวทำข้าวของุภสายญาติแล,แล้วก็พอดีกรงกรวันที่พระองค์เสด็จมาประทับนางก็ก่อนเช้าพระเด็จก็ให้นางสาวใช้ไปกวาดต้นสตรายต้นไทรให้สะอาด จยะข้าวไว้ดงเราใช้ไปก็ไปเจอเสพระเจ้า,าประทับท,บทบนก่อนทะรุก็โอ้โหไม่คคยเห็นเพราะก่อนที่วันวงจรกตทรุณทำเราบอกว่าพร,ระงรัศมีเป็นปังก็นว่าเทวดารีบบิงมาบอกนโมชาดาวบอกโอ้เทวดาวที่แม่นายวงสวงไว้คงจะมาทวงแล้วละ่ะเห็นนั่งอยู่ใต้ต้นโพลตันต้ตน,ตนตตตไซน่ะนางก็ดีอ,อกอใจก็ าาอคอนางสุชาดาจึงสั่งนางปุณณธาสีหญิงคนใช้ให้หยิบถาทองสองถาดถาดหนึ่งใส่ข้าวปายาจนหมดไม่ได้เหลือเศษไว้เลยข้าวปายาเต็มถาดพอดีแล้วให้ปิดด้วยถาทองอีกถาดหนึ่งแล้วห่อหุ้มด้วยผ้าทองอันบริสุทธ ครั้นถึงต้นใสเห็นพระมหาบุรุษงามด้วยรัศมีดังนั้นก็มีความโสมนัสเป็นอย่างยิ่งสำคัญว่าเป็นรุกขเทวดาโดยแท้เดินย่อกายเข้าไปเฝ้าแต่ไกลด้วยคาระวะครั้นเข้าไปใกล้จึงน้อมถาดข้าวปายาตถวายด้วยความเคารพยิ่งหลังจากที่เสดสมมาพูเจ้าเรา ได้เสด็จมาบางเพนทุกรกิยาฝั่งโน้ีในปัจจุบันเรียกว่าอะไรอ,อกทางดงสรีทางบ้านทางอุสาดาทพระองค์ก็ไม่สามารถจะตักทไปสมาไปข้าได้หลังจากที่พระองค์ทรงรับข้าวมาสุภย่ายของนงอุษาดาแล้พวพระองค์ก็เสี่ยงทาน ที่สวยแรกก็บอดถามพระเจ้าอิคาร์ทูไปสมมาวิเจ้าขอให้ถาดนี้ลอยช่วงกระแสน้ําไปแล้วก็ทางเราบอกว่าถาดท่านได้ลอยช่วงกระแสน้ําไปประมาณ2ี่สิบสองและกระจุยลงก็กำหนดหมายไว้หลังจากนั้นพระอก็ขึ้นบทประทับบนใต้บนศาลให้จนรอจนเย็นพรองก็ เดินตรงมาตรงที่ถาดตรงก็บุ่งตรงมาก็มาขึ้นฝั่งทางนี้พอขึ้นฝั่งก็โสธีพรามณ์ก็เริ่มใส่สมณะนี่ในนั้นตาราบอกว่าพระอินแปลงพ็นพร,ราหมณ์ในโสธีพราม์พระอินแปงว่าอย่างนั้นนะใจง่ายก็ตามว่าโคนเดียเนี่ยเขาเริ่มใส่พวกพระอยู่แล้วพอเห็นท่านเดินมาก็โอ้พระ ก็ต้องมีที่นั่งแล้วก็ถวายหญ้ากุศะแปดกำมือรงกรบับถ้าสุป,ปะติทะตามความในพระพุทธประวัติเล่าว่าเมื่อพระมหาบุรุษเสด็จลุกจากที่ประทับทรงถือถาดข้าวมาทุปายาตเสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชราประทับ บ่ายพระพักสู่บุรพาทิศแล้วส่งปั้นข้าวมันทุปายาตได้49ปั้นเสเวอจนหมดแล้วส่งถือถาดลงไปสู่แม่น้ำทรงอธิษฐานเสียงทายพระบารมีว่าถ้าจะได้ตรัสรู้พระประมาพิเศษสัมโพธิญาณแล้วขอให้ถาดนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแล้วทรงลอยถาดทองนั้นลงในแม่น้ำเนรัญชารา ขณะนั้นอนุภาพพระบารมีของพระองค์ซึ่งทรงบระเพณมาบริบูรณ์ดีแล้วได้แสดงให้เห็นเป็นอัศจรรย์ถาดทองนั้นได้ลอยทูนกระแสน้ำแม่น้ำเนรัญชาราขึ้นไปประมาณหนึ่งเส้นแล้วจึงจมลงสู่ตรงนาคพพพิมานแห่งพยาการนาคราชและได้เสด็จขึ้นไปประทับณบริเวณป่าไม้แถวนั้นจนเวลาบ่ายและเย็น จึงเสด็จข้าแม่น้ำเนรัญชราทรงผินพระพักไปยังแดนมหาโพระหว่างทางส่งรับญากุษะแปดกำมือจากโสธยะพร,ะรมและจึงเสด็จไปยังต้นพระสีมหาโพส่งลาดญากุษะแปดกำมือนั้นทําเป็นที่ประทับนั่งณนะด้านทิศตะวันออกเปดีเฟียน,นี้ก็อันนี้มาสร้างทีหลัง สมัยพระเจ้าสุระาาชหลังจากเป็นชาวพุทธแล้วท่านก็นให้โบกริบุรพามาเที่ยวสถานชิ่นกาณห์แล้วก็มามาติดใจที่นี่มากที่ตจใจหนึ่งเพราะว่าพุธขยาราชกับปัตตานีาไม่ไกลกันพอมาไป็าส่วนที่อื่นก็ไกลกันหน่อยคงก็มาที่บ่อยก็มาทุกครั้งก็มาไหว้รัชกาลตวเส นดี๋ยวนาก็หม่อของมาจากพ่ะราชวังไม่มีที่วางก็งให้ช่างแกสะสลักมาช่างนี่สมัยเซี่ยงศพมหาเจดีย์พุทธคยา พระมหาเจดีย์มหาโพธิสันนิษฐานกันว่าพระเจ้าอาโศกมหาราชสร้างขึ้นไว้ก่อนขนาดคงย่อมกว่านี้แต่ด้วยแรงศรัทธาต่อพระพุทธองค์จึงมีผู้มาต่อเติมเสริมสร้างและบุรณะ